สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 12 ที่พักในจังหวัดสกลนคร ซึ่งเรารวบรวมโรงแรมรีสอร์ทสวยๆ และราคาไม่แพงมานำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับสำหรับที่พักที่แรกในจังหวัดสกลนครคือโรงแรมฮอปอินสกลนครนะครับ ที่พักแห่งนี้จะอยู่ใกล้ๆกับโลตัสสกลนคร อยู่ติดกับหนองสนม วิวดีบรรยากาศดีมากนะครับ เช้าๆนี่ตื่นมาออกกำลังกายได้เลยนะครับ ที่จอดรถของที่พักกว้างขวางสะดวกสบาย ห้องพักสะอาด เตียงนุ่มสบาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบตามมาตรฐานฮอปอินนะครับ ราคาหลักร้อยถือว่าคุ้มค่ามากครับ ที่พักถัดมาของจังหวัดสกลนครที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่าโรงแรม PC Grand Palace ครับ โรงแรมจะอยู่ติดกับหนองสนมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพื้นที่กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะครับ มีอาคารจัดประชุมแยกต่างหากกับที่พักด้วย สามารถจัดงานประชุมสัมมนาหรือจัดงานเลี้ยงขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับที่พักพนักงานให้บริการดี ห้องพักสะอาด ห้องกว้าง มีอาหารเช้าให้แบบบุฟเฟ่ต์ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองครับ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมอิมพีเรียลสกลนครนะครับ โรงแรมจะอยู่ในตัวเมืองอยู่ใกล้กับตลาดเทศบาล ใกล้กับบิ๊กซีสกลนคร ที่พักหาไม่ยากนะครับ ที่จอดรถกว้างขวาง พนักงานให้บริการดี ห้องพักสะอาดสวยงาม เงียบสงบ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครบ มีห้องประชุมด้วยนะครับ เหมาะกับการจัดงานเลี้ยง งานสัมมนาต่างๆ มากๆเลยนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมดุสิตนะครับ โรงแรมจะอยู่ในเมืองไม่ไกลจากบิ๊กซีสกลนครมากนักนะครับ อยู่ติดกับโรงพยาบาลรักสกล ใกล้ๆมีร้านอาหารหลายร้านเลยนะครับ หาของกินไม่ยาก ที่จอดรถของโรงแรมกว้างขวางจอดรถได้เยอะเลยนะครับ พนักงานให้บริการดี ห้องพักตกแต่งเรียบๆสะอาดเงียบสงบหลับสบายดีครับ ที่พักต่อมาคือโรงแรมกาญจนาสกลนครนะครับ ทำเลโรงแรมจะอยู่ในเมือง อยู่ใกล้กับห้างบิ๊กซีสกลนครเพียงแค่ 900 เมตรเท่านั้นเองนะครับ มีร้านอาหารอยู่หลายร้านอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมหาของกินสะดวกนะครับ โรงแรมมีที่จอดรถให้เยอะ มีหลังคาที่จอดรถให้ด้วยบางส่วน สะดวกสบายมากครับ ห้องพักสะอาดราคาไม่แพงครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมเดอะรูมบูติกโฮเทลสกลนครนะครับ โรงแรมอยู่ในตัวเมืองอีกเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดเทศบาลเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นเอง ที่จอดรถสะดวกสบาย พนักงานให้บริการสุภาพ ห้องพักสะอาด แต่งห้องสวย เตียงนุ่มแอร์เย็น ห้องน้ำสะอาดน้ำแรงดี ราคาประหยัดเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมเดอะรูมบูติกโฮเทลสกลนครนะครับ โรงแรมอยู่ในตัวเมืองอีกเหมือนกันนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดเทศบาลเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นเอง ที่จอดรถสะดวกสบาย พนักงานให้บริการสุภาพ ห้องพักสะอาด แต่งห้องสวย เตียงนุ่มแอร์เย็น ห้องน้ำสะอาดน้ำแรงดี ราคาประหยัดเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ต่อมาชื่อว่าโรงแรมห้องหับสกลนะครับ โรงแรมอยู่ใกล้กับสนามบินสกลนคร ใกล้สถานีขนส่งบขส.2 เพียงแค่ 260 เมตรเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าลงรถทัวร์แล้วเดินมาเข้าโรงแรมได้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามโรงแรมจะมีตลาดนัดกลางคืนในวันพุธและวันเสาร์ สามารถเดินไปหาซื้อของกินหรือช้อปปิ้งได้สะดวกนะครับ ห้องพักสะอาดราคาไม่แพงครับ ที่พักต่อมาคือโรงแรมโชคดีเพลส โรงแรมอยู่ใกล้กับไทยวัสดุสกลนครเพียงแค่ 5 นาที ใกล้กับตลาดบายพาสสกลนครเพียงแค่ 4 นาที พนักงานของโรงแรมให้บริการดี มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสให้บริการด้วยนะครับ ห้องพักสวยสะอาดเรียบร้อย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีห้องประชุมให้จัดงานประชุมสัมมนาได้ด้วยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับ ที่พักต่อมาคือโรงแรมภูพานพาร์ค โรงแรมอยู่ติดกับไทยวัสดุสกลนคร ทางเข้าด้านหน้าจะมีปั๊มเอสโซหาไม่ยากครับ บริเวณที่พักบรรยากาศร่มรื่นเป็นธรรมชาติ สวยงามมีจักรยานให้ปั่นเล่นด้วยนะครับ ห้องพักสะอาดเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อน ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าร่มไม้รีสอร์ทสกลนครนะครับ ที่พักสไตล์รีสอร์ทมีแบบบ้านเป็นหลังๆ แล้วก็มีแบบเป็นห้องพักนะครับ ที่จอดรถสะดวกบรรยากาศร่มรื่น ห้องพักสะอาดห้องกว้าง สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ที่พักราคาถูกคุ้มค่ามากครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรม U Style Hotel นะครับ โรงแรมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ใกล้กับตลาดโต้รุ่งบ้านธาตุหาของกินสะดวกครับ โรงแรมออกแบบอาคารสไตล์ทันสมัย ห้องพักสวยดูดี ห้องกว้างนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีอาหารเช้าให้ฟรี ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองครับ ที่พักสุดท้ายที่เรานำมาแนะนำกันชื่อว่า Color View Resort สกลนครนะครับ โรงแรมจะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเหมือนกันนะครับ รอบๆจะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านเลยนะครับ หาของกินไม่ยาก ที่พักเป็นสไตล์รีสอร์ทสีสันสวยงามเป็นหลังๆนะครับ พนักงานให้บริการดี ห้องพักกว้างสะอาด เตียงนุ่มนอนสบาย ห้องน้ำสะอาด ราคาประหยัดคุ้มค่ามากๆเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับที่พัก 12 แห่งที่เรานำมาแนะนำกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวที่พักสกลนครที่เราทำนี้จะไม่มีการแจ้งราคาที่พักลงไปนะครับ เนื่องจากราคาที่พักมักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดนะครับ บางทีก็มีการจัดโปรโมชั่นบ้างลดราคาบ้างนะครับ ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้เช็ครายละเอียด และทำการจองที่พักก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับหากว่าท่านใดต้องการรายละเอียดที่พักเพิ่มเติม เราก็ทำลิงก์ให้แล้วที่คำอธิบายใต้คลิป และปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ